ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ เรื่องหลักศิลาจารึก ประวัติศาสตร์แห่งความทรงจำ จัดทำโดย นาง Saifon Suwanvattana ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียน เทศบาลวัดไทยชุมพล ดำรงประชาสรรค์ บทเรียนที่สอง หัดเขียนตัวอักษร จอจาน ถึง นอนเนน ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนด้วยกันเลย
จอจาน จอจานก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความคล้ายคลึงกับตัวอักษรปัจจุบันเช่นกันค่ะ ลากเส้นครึ่งวงกลมตามลูกศรลำดับที่หนึ่ง ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่สอง ลากเส้นตรงมาทางขวาตามลูกศรลำดับที่สาม ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่สี่ และลากเส้นเป็นรูปคลื่นน้ำตามลูกศรลำดับที่ห้า ชอชิง ตัวนี้ก็ไม่ยากเลย ให้น้องจำลักษณะการเขียนแบบชอชิงในปัจจุบัน แต่มีส่วนที่ต่างกันคือตรงส่วนหัว เรามาเขียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่หนึ่ง ลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรลำดับที่สอง ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่สาม ลากเส้นม้วนกลมๆตามลูกศรลำดับที่สี่ ลากเส้นตรงขึ้นไปข้างบนตามลูกศรลำดับที่ห้า ลากเส้นโค้งให้เหมือนคลื่นน้ำตามลูกศรลำดับที่หก ชอช้าง ตัวนี้เขียนเหมือนขอไข่เลยค่ะ มามามา มาเขียนพร้อมกันนะ ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่หนึ่ง ลากเส้นโค้งเป็นภูเขาสองลูกตามลูกศรลำดับที่สอง ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่สาม ลากเส้นตรงไปทางซ้ายตามลูกศรลำดับที่สี่ ลากเส้นโค้งตามลูกศรลำดับที่ห้า ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่หก และสุดท้าย ขีดเส้นตรงตามลูกศรลำดับที่เจ็ด ซอโซ่ เราจะใช้ขั้นตอนการเขียนแบบชอช้าง ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่หนึ่ง ลากเส้นโค้งเป็นภูเขาสองลูกตามลูกศรลำดับที่สอง ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่สาม ลากเส้นตรงไปทางซ้ายตามลูกศรลำดับที่สี่ ลากเส้นโค้งเป็นภูเขาสองลูกตามลูกศรลำดับที่ห้า ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่หก และสุดท้าย ขีดเส้นตรงตามลูกศรลำดับที่เจ็ด ยอหญิง ยอหญิง ลากเส้นโค้งเป็นครึ่งวงกลมตามลูกศรลำดับที่หนึ่ง ลากเส้นขึ้นไปข้างบนตามลูกศรลำดับที่สอง ลากเส้นเป็นหลังคาตามลูกศรลำดับที่สาม ลากเส้นลงมาตามลูกศรลำดับที่สี่ ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ห้า ลากเส้นขึ้นไปข้างบนตามลูกศรลำดับที่หก และลากเส้นโค้งม้วนกลมตามลูกศรลำดับที่เจ็ด ชอชฎา ตัวนี้ไม่มีอะไรเหมือนชอชฎาในปัจจุบัน แต่ว่าตัวนี้ใช้การเขียนแบบงองูในลายสือไทยเลยล่ะ มาเริ่มกันเลย ลากเส้นโค้งเล็กๆตามลูกศรลำดับที่หนึ่ง ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวาตามลูกศรลำดับที่สอง ลากเส้นขึ้นไปข้างบนตามลูกศรลำดับที่สาม ลากเส้นเหมือนคลื่นน้ำตามลูกศรลำดับที่สี่ ตอปักตัก ตัวนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ มาเรียนกันเลย ลากเส้นโค้งเล็กๆตามลูกศรลำดับที่หนึ่ง ลากเส้นโค้งหยักตามลูกศรลำดับที่สอง ลากเส้นขึ้นไปข้างบนตามลูกศรลำดับที่สาม ลากเส้นเหมือนคลื่นน้ำตามลูกศรลำดับที่สี่ ถอฐาน ลากเส้นโค้งครึ่งวงกลมตามลูกศรลำดับที่หนึ่ง ลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรลำดับที่สอง ลากเส้นมาทางขวาตามลูกศรลำดับที่สาม ลากเส้นตรงขึ้นไปตามลูกศรลำดับที่สี่ ลากเส้นม้วนกลมๆตามลูกศรลำดับที่ห้า นอเนน ลากเส้นโค้งเป็นส่วนหัวตามลูกศรลำดับที่หนึ่ง ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่สอง ลากเส้นโค้งเหมือนหลังคาตามลูกศรลำดับที่สาม ลากเส้นตรงลงมาตามลูกศรลำดับที่สี่ ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่ห้า ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่หก ลากเส้นตามลูกศรลำดับที่เจ็ด และลากเส้นตามลูกศรลำดับที่แปด